สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slow Life Rider กับ Versys 650 Story EP ที่ 15 ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 เมษายน 2023 เวลาประมาณ 8:20 น.นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ศูนย์ Kawasaki Motoaholic rama5 นะครับ เพื่อเอารถเข้าไปเช็คระยะ 90,000 Km ครับ หลังจากกลับบ้านเมื่อวันที่ 13 เมษายนนะครับ ก็ตอนนี้รถใกล้ระยะ 90,000 โลเต็มทีแล้วนะครับ ก็จองคิวเข้าเอารถไปเช็คระยะกันสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนี้เราต้องออกทริปใหญ่วันหยุดยาวกันสักหน่อยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับผมใช้ในการเดินทางไปทำงานแล้วก็เดินทางทั่วไปในกรุงเทพแทบจะทุกวันนะครับ แล้วก็ใช้เดินทางท่องเที่ยวเป็นประจำด้วย ก็ต้องดูแลรถให้ดีๆหน่อยนะครับ ผมก็เลือกเข้าใช้บริการที่ศูนย์นะครับ Kawasaki Motoaholic rama5 เป็นประจำนะครับ จากกิโลเมตรแรกจนถึงตอนนี้เกือบๆ 90,000 กิโลแล้วครับ เช้านี้รถก็ค่อนข้างหนาตานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาลายาวเพื่อจะกลับบ้านหรือไปท่องเที่ยวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีฟันหลออยู่ 2 วันนะครับ ถ้าใครลาได้ก็กลับบ้านยาวเลยครับช่วงนี้ สำหรับใครที่สนใจ Kawasaki นะครับ ก็จะมีโชว์รูม Motoaholic อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ส่วนศูนย์บริการ Service รถเราก็ต้องอ้อมไปด้านหลังนะครับ ให้เข้าซอยตรงนี้ครับผมตรงศูนย์ไทอัม แล้วก็ตรงตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขี่ตามทางมาจนเจอศูนย์ Great Wall Motor อยู่ทางขวามือนะครับแสดงว่า ศูนย์บริการของเราก็จะอยู่ทางซ้ายมือใกล้ๆกันแล้วนะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ตรงศูนย์ MotoServiceCenter เขาก็มีการ Service อยู่หลายแบรนด์นะครับสำหรับ Kawasaki ของเราก็ขี่ตรงเข้าไปตึกด้านในเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ขี่รถขึ้นไปรอด้านบนนะครับเดี๋ยวเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อทำการ Service ที่เราจองคิวมานะครับ สำหรับวันนี้วันที่ผมมาก็ ยอด500 บาทขึ้นไปนะครับรับคูปองเครื่องดื่มฟรี1ใบนะครับ ที่ร้าน ToughCafe ร้านใหม่เปิดอยู่ด้านหน้านะครับ เมนูที่เขาฟรีวันนี้ก็จะเป็น พวกอิตาเลียนโซดานะครับ แต่ว่าร้านเพิ่งเปิด เขาก็มีโปรโมชั่น เมนูอื่นนะครับทุกเมนู50 บาทหมดเลยนะครับผมก็เลยสั่งคาราเมลมัคกิอาโต้เข้ามาเพิ่มอีก1แก้วนะครับ ส่วนแก้วฟรีก็จะเป็นมะยงชิดโซดานะครับ ระหว่างรอก็สั่งขนมมัฟฟินมาเพิ่มนะครับ เราก็นั่งรอกันอยู่ไม่นานนะครับวันนี้ เวลาประมาณ 11 โมงนะครับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ Kawasaki ก็โทรมาบอกว่า รถของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปรับรถได้แล้วครับ มาดูค่าเสียหายกันนะครับว่าวันนี้เราโดนกันไปเท่าไหร่นะครับ เลขที่ออกนั่นก็คือ เราเสียไปทั้งสิ้น 3,443 บาท 80 สตางค์นะครับ ระหว่างการ Service นะครับเจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าผ้าเบรกหน้าของผมหมดนะครับผมจึงอนุมัติให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับค่าใช้จ่ายเลยมียอดเพิ่มขึ้นเป็น 3,443 บาท 80 สตางค์ครับโดยค่าใช้จ่ายในการ Service 90,000 โลจริงๆจะมีประมาณ 1,410 บาท 80 สตางค์เองนะครับ ส่วนผ้าเบรกหน้าพร้อมค่าแรงเปลี่ยนก็จะประมาณ 2,033 บาทนะครับ จ่ายตังค์จนตัวเบาแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันครับตอนนี้
ขออนุญาตถ่ายรูปลูกค้ากับตัวรถด้วยนะ
ก็เป็นนายแบบให้ เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ไปหนึ่งรูปนะครับ
ฮะ ก็อ้วนไง ไม่ใส่หมวกเหรอ
ตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวคงได้ไปแวะหาอะไรรับประทานก่อนกลับห้องแน่เลยครับ ก็เบื้องต้นราคา Service ที่ศูนย์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะแพงกว่าร้านข้างนอกนิดหน่อยนะครับ แต่ผมก็ชอบเข้าใช้บริการที่ศูนย์มากกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับว่า ใช้ไปจนแสนกว่าโลเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายในการ เอารถเข้าศูนย์นะครับ ตั้งแต่ 100,000 กิโลขึ้นไปเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะครับว่าคันนี้ผมจะขี่ไปถึงกี่แสนกิโลเมตรนะครับ ก่อนกลับบ้านก็มาแวะที่ร้าน 320 SP สักหน่อยครับ เดี๋ยวมาหาอะไรติดเพิ่มกันสักหน่อยดีกว่าครับ ก็ถือว่าเป็นร้านขายของแล้วก็แต่งรถอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้บริการมาตั้งแต่ ขี่ ER6N นะครับ ก็ใช้บริการร้านนี้มาร่วมกว่า 8 ปีแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจหาของแต่งรถก็ เชิญมาเลือกชมได้ที่ร้าน 320 SP นะครับ และสำหรับใครที่มาใช้บริการร้าน 320 SP นะครับ ผมแนะนำนะครับบนถนนลาดหญ้าให้แวะมากินผัดไทยหอยทอดร้านร้านหนึ่งนะครับ อยู่ตรงริมฟุตบาท อร่อยมากๆเลยครับ ผมนี่มาครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 แล้วครับ ติดใจมากๆ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ